โอมชานติ วันนี้วันที่ 15 เดือนสิงหาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่และคิดถึงว่าดวงญาณที่แสนเล็กนี้ทำให้ร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารนี้ทำงานได้อย่างไร ฉันดวงญาณมีบทบาทอันไม่เสื่อมสลายบันทึกไว้ภายในตัวฉัน คำถาม การฝึกฝนอะไรที่ชิบบาบามี และการฝึกฝนอะไรที่ท่านไม่มี คำตอบ ชิบบาบามีการฝึกฝนที่จะตกแต่งดวงญาณด้วยอัญมณีแห่งความรู้ แต่ท่านนั้นไม่ได้มีการฝึกฝนที่จะตกแต่งร่างกาย เพราะท่านพูดว่าพ่อนั้นไม่ได้มีร่างกายของท่านเอง แม้นพ่อนั้นจะยืมร่างกายของคนนี้ มันก็เป็นดวงญาณที่ตกแต่งร่างกายของเขา พ่อไม่ได้ทำเช่นนั้น พ่อนั้นอยู่อย่างปราศจากร่างอยู่เสมอ สาระของคุณธรรมจุดแรก จงเป็นผู้ที่อ่อนหวานเหมือนกับพ่อแล้วให้ความสุขกับทุกๆคน อย่าได้แสดงการกระทำที่ไม่ถูกต้องใดๆ ให้แสดงหรือทำงานอันสูงส่งที่สุดในการให้ประโยชน์ จุดที่สองอย่าได้ทำตัวลูกเองให้ทุกข์ระทม โดยการไล่ตามเปลือกหอย ให้เพียรพยายามแล้วทำชีวิตของลูกให้ล้ำค่าเยี่ยงเพชร อย่าได้ประมาท ขอให้สติปัญญาของลูกมีศรัทธาตลอดเวลา และลูกนั้นคงอยู่อย่างไร้กังวล โดยการให้เท้าความศรัทธาของลูกคงอยู่อย่างไม่สั่นคลอน ความเจ็บป่วยที่ใหญ่ยิ่งที่สุดคือความกังวล และหมอก็ไม่มียาใดๆกับมัน อย่างไรก็ตาม ผู้ที่มีความกังวลอย่างมากๆจะไล่ตามการบรรลุผล การบรรลุผลเหล่านั้นก็จะวิ่งหนีออกไปไกล เพราะฉะนั้นให้เท้าความศรัทธาของลูกคงอยู่อย่างไม่สั่นคลอนตลอดเวลา เมื่อลูกมีกำลังเดียวและการค้ำจุนเดียว และคงอยู่อย่างไม่สั่นคลอน ต่อมาชัยชนะก็ได้รับการรับรอง ชัยชนะที่ได้รับการรับรองจะทำให้ลูกๆนั้นไร้กังวลได้ตลอดเวลา มายามาในรูปแบบที่แตกต่างกันเพื่อที่จะเขย่าเท้าแห่งศรัทธาของลูก อย่างไรก็ตามลูกสามารถให้มายาเขย่าได้ แต่ลูกไม่สามารถให้เท้าแห่งความศรัทธาของลูกสั่น ลูกต่อมาก็จะได้รับพรของการคงอยู่อย่างไร้กังวลได้ คติพจน์ ให้เห็นคุณสมบัติพิเศษของกันและกัน แล้วลูกก็จะมาเป็นดวงวิญญาณพิเศษได้ อัจฉะ โอมชานติ